วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสภากาชาดไทย ร่วมกันปล่อยขบวนคาราวานจิตอาสา ณ บริเวณลานน้ำพุ สถานเสาวภา สภากาชาดไทย กรุงเทพ เพื่อเดินทางไปทำกิจกรรมในพื้นที่ 5 จังหวัด ประกอบไปด้วยนครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ปทุมธานี และนนทบุรี สำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดสภากาชาดไทย ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัด จัดโครงการคาราวานจิตอาสา มอบคุณค่าสู่สังคม ภายใต้แนวคิดกิจกรรม อาสาสมัครกาชาดให้ด้วยใจ โดยมีอาสาสมัครกาชาดจากกรุงเทพมหานคร และอาสาสมัครกาชาดในส่วนภูมิภาค จำนวนกว่า 1,800 คน ร่วมกิจกรรมในโครงการคาราวานจิตอาสา มอบคุณค่าสู่สังคม โดยกิจกรรมแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ กิจกรรมมอบคุณค่าสู่การบำรุงวัด กิจกรรมมอบคุณค่าสู่โรงเรียน กิจกรรมมอบคุณค่าสู่สังคม โดยจัดกิจกรรมให้ตรงกับความต้องการของประชาชนและชุมชน ทั้งนี้มีกิจกรรมบริการตัดผมแก่ประชาชน โดยอาสาสมัครกาชาด การให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐาน การพัฒนาพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการช่วยเหลือในปัจจัยขั้นพื้นฐานให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางทางสังคม สุรกิจ พูลประดิษฐ์ ถ่ายภาพและข่าว เฉลิมรัตน์ น้อยกลาง รายงาน